สวัสดีครับผมพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ อุ้ย อันนี้กำลัง สิลงช่องตะโกนะครับด่านทหารอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ใช้ความเร็วบ่เร็วนะครับ มาเรื่อยๆนะครับร้อยร้อยยี่ก็ประมาณนี้แหละครับ แล่นแห้งกับเปลืองน้ำมันพี่น้องเอ้ย รถเปิ้นแห้งไปแล้วครับ ยาริสยาริส การแซงเข้ามาแล้วอันมาแช่ก็เป็นตาลำคาญนะพี่น้อง มีที่พักรถพักเรือนะครับอยู่นี่ เรือบ่มีนะครับ พักรถพักรถครับพี่น้องเลย มีบ่อนพักรถพักหยัง ก็โอเคใครก็เก่าหลายเนาะพี่น้อง ขับมากับสว่างสวัยแหละพี่น้องเลย รถใหญ่ก่อนไอ้เทศกาลก็มาจอดมาติดกันอยู่นี่แหละครับบอกว่ารถใหญ่รถน้อยนะครับ เริ่มลงเเขาช่องตะโกนะครับระยะทาง สามสี่ กิโลสามกิโลนะครับ สามกิโลใช้เวลาห้านาทีเขาก็เขียนป้ายไว้ว่า มันก็แล้วสถานการณ์รถติดรถบ่ติดนะพี่น้องเนาะ อ่ะรถใหญ่เพิ่นสิลงขอแซงเพิ่นจังหน่อยกับพี่น้องเลย เอาละครับแซงเพิ่นแล้วเข้าเขตสะกันแล้วแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เขตอำเภอตาพระยานะครับ ลงเกียร์ห้าเอาพี่น้องเลย <laughs> อย่าเก่งกว่ารถอย่าเก่งกว่ารถ เพราะมันรถเป็นรถเบานะครับมันก็เลยลงง่ายเนี่ย ปล่อยลงไปเกียร์ตาล้อแตะตาเบรกพี่น้องเลย ก็ เห็นข่าวเพิ่นลงมานะครับว่าเพิ่นสิขยายถนน อาจจะก่อแบบเป็นสะพานเนาะพี่น้อง ถือว่าถ้าขยายได้ก็โอเคนะครับ อ่ะเบิ่งวิวไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่จอดฉุกเฉิน รถใหญ่ขึ้นมาช่วงนี้มันเป็น เนินปราบเซียนจักหน่อยพี่น้องเลย ติดรถบรรทุกนะครับข้างหน้าเพิ่นคานก็สิได้คานนำเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย แซงบ่ได้ถนนแคบแฮงเนาะพี่น้องสวนเลนนะครับ ตามป้ายเพิ่นให้แล่นสามสิบกับ การรถบ่ติดมันก็บ่มีแล้วเพิ่นสิแล่นสามสิบเนาะแต่ห้าหกสิบยังบ่มีคนแล่นเนาะพี่น้อง เอ้ย เอ้ยห่วยอากาศเย็นนี่คือเป็นหาเวอร์หาเวอร์ อ้อมน้องเมียครับลาบอุบลนะครับอ้าวน้องงัวเนาะโอ้ยห่าเอ้ย เดี๋ยวเห็นว่าเป็นอ้อมน้องเมีย ขนาดตำถาดแม่บ้านผมยังว่าตำดาก <laughs> โอ้แสงเปิดช่องพิเศษเกิดรถเข้ามาแย่งไปเฮ็ดจังไดนั่น ขับรถให้อยู่ในกฎจราจรนะครับ อย่าไปเปิดถอดช่องทางพิเศษไปแล้วก็ ฉันมีรถสวนขึ้นมาก็สิลำบากเลยพี่น้องเกิดอุบัติเหตุก็บ่ดีเลย จากสิฟ้าวไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันฟ้าวคือบ่มาตั้งแต่เช้า ลงช่องตะโกใกล้สิสุดแล้วครับลงเขาช่วงนี้แหละครับที่ปราบเซียนนะครับ มากับคุณยายได้ขึ้นเกียร์สองขั้นนักขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ ไปนี่ก็เป็นตลาดโคอิโดยนะครับ ข้างหน้านี่ อ่ะคลิปนี้รับความขอบคุณนะครับจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ เอามาจบเอาไว้อุทยานแห่งชาติไอ้ตาพระยาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะรถแรงแซงไป แซงแล้วอย่าแช่แค่นั้นโอเคสวัสดีครับ